สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาแนะนำลายหมี่สู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ อันนี้เขาก็เอิ้นว่าลายคนขี่หลังควายพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ยายรัตมัดหมี่ก็เฮ็ดถ่ายสู่เบิ่งพี่น้องเป็นคนขี่หลังควายพี่น้องอันก็อันก็คนขี่หลังควายอันนี้ควายอันนี้คนพี่น้องอันนี้ก็คน คนจูงควายพี่น้องอันนี้ก็มีกองเฟียงพี่น้องยายรัตมัดหมี่เฮ็ดเป็นหมี่โอบพี่น้องมื้อนี้ หรือว่าเราอยากโอบก็ได้เราบ่อยากโอบก็ได้พี่น้องยายรัตมีเฮ็ดเป็นหมี่โอบพี่น้องยายรัตก็สิโอบเป็นควายสีหนึ่งคนสีหนึ่ง กองเฟียงก็สีหนึ่งคนสีหนึ่งไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเฮ็ดเป็นหมี่โอบพี่น้อง สั่งมาโลดหรือว่าผู้ใดสนใจอยากได้โอบหรือว่าบ่อยากได้โอบก็ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดให้ได้หมดทุกรูปแบบเลยพี่น้อง หรือว่าอยากเฮ็ดเป็นหมี่ซิ่งก็ได้พี่น้องลายนี้เราก็เฮ็ดทางเทิงเป็น สีหนึ่งทางใต้สีหนึ่งไปจั่งซั้นก็ได้พี่น้องแล้วแต่ผู้สิสั่งมาพี่น้องเฮ็ดให้ได้หมดทุกรูปแบบล่ะพี่น้อง อยากได้สีใดแบบใดลายใดก็ได้ก็เฮ็ดให้ได้หมดทุกลายคือเก่าล่ะพี่น้อง อันนี้เป็นเขาเอิ้นว่าลายคนขี่หลังควายพี่น้อง เป็นหมี่เจ็ดสิบเจ็ดลำพี่น้อง นี่คนคนจูงควาย อันนี้ควายอันนี้ก็คนขี่ควาย ลายคนขี่ควายแหละพี่น้องมีเทิงคนขี่ควายมีเทิง คนจูงควายพี่น้อง นี่ก็กองเฟียงพี่น้อง ยายรัตมัดหมี่ว่าสิมัดรูปตะเวนใส่นี่อยู่พี่น้องบ่ทันเฮ็ดอยู่ เฮ็ดมัดทันแล้วปานใดพี่น้อง แล้วแต่ผู้สิเฮ็ดใส่บ่เฮ็ดใส่ดอกพี่น้องเฮ็ดได้ทุกรูปแบบดอกพี่น้อง สั่งมาโลดอยากได้สีใดลายใดก็ได้เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาแนวใหม่มาถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายรัตมัดหมี่นำคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มีคนขี่หลังควายพี่น้องเจ็ดสิบเจ็ดลำพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ